อ้า เอียย ข่อยลืมเบิ่งปฏิทินแหม มันใกล้สิฮอดวันที่หนึ่งแล้วตะนี่ ข่อยว่าสิเข้าไปในเมี่ยงจะข้าวเด้อไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนโอ้ย อีปึกกะหลืนไง มึงสิแล่นไปหยังไก่แท้ในเมี่ยงเนี่ยนะพุ่นแหม่เขาแห่งโควิดอยู่ซุมื้อนี่หั่นน่ะ จะเป็นมึงหูจักรักษามาตรการแมสก็บ่ใส่เอ้ยกูสิแจ้งสหอปพลตำรวจอยู่นี่เอา ก็สิเข้าไปซื้อในเมี่ยงพุ่นตัวเนาะบ้านเฮามันมีขายอยู่ตัวลอตเตอรี่หั่นน่ะ อยู่แผงเขาในเมี่ยงพุ่นแหม่มันจังมีขายโอ้ยสัวได้ใจบ่น่าเกิดมาเป็นน้องกูเลย เสียที่จะหนาคือกูจะซื้อน้องมึงนี่เนาะ สิซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้เขามีลอตเตอรี่ออนไลน์จำหน่ายในอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะ ก็คือบางสันเขาขายในเน็ตติยากหยังสิบอกสิบอก เข้าไปที่ Facebook Fanpage มังกรฟ้าบารมีปู่ย่าเท่านั้นค่ะ จะไปเพจอื่นไปเพจนี่เพจเดียวมังกรฟ้าบารมีปู่ย่า มาสันตีเขาไปเบิ่งในโทรศัพท์ได้ได้ติ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเบิ่งก่อน งวดที่แล้วเขาบอกเลขถึกเด้ เออเพจนี่เข้าไปคันที่ซื้อซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ป้า มาดีแท้อาจารย์สันว่าไปดอกสันน่ะซื้อได้หนีเอาอ่ะเดี๋ยวขอไปนั่งเกรงเลขในเฮียนกันด้วยจ้ะ โอเคไม่ได้ไปเมียงแล้วไปซื้อเลขในเพจดีกว่าสบายดีขอบพระคุณหลายๆค่ะ